จริงหรือไม่ลุกจากที่นอนเร็วเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์จากกรณีมีข้อความโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่ามีคนจำนวนมากกลางวันไม่เป็นไร แต่พอกลางคืนกลับเสียชีวิต เนื่องจากกลางคืนลุกจากที่นอนกระทันหันทำให้ขาดเลือดไปเลี้ยงสมอง จนวิงเวียนล้มลงทำให้กะโหลกศีรษะแตก หรือบางคนหัวใจมีปัญหา กลางวันเต้นปกติ แต่กลางคืนกลับขาดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจทำให้หัวใจหดตัว ความดันโลหิตลดต่ำ ขาดเลือดไปเลี้ยงสมอง ซึ่งแม้จะไม่เสียชีวิตก็จะกลายเป็นโรคอัมพฤกษ์ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบกับสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ยืนยันว่าข้อมูลนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะร่างกายมีกลไกปรับการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ รวมทั้งความดันโลหิต รวมถึงอัตราการเต้นของหัวใจ ส่งผลให้ร่างกายทำกิจกรรมได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวร่างกายรวดเร็ว หรือว่าเปลี่ยนท่าเร็วตอนลุกจากที่นอนกระทันหัน แต่เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นก็จะมีโรคประจำตัวบางชนิดที่อาจจะส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ ได้แก่ โรคเบาหวาน โรคความเสื่อมของสมองบางชนิด สภาพร่างกายที่อ่อนเพลีย การรับประทานยาที่มีผลต่อความดันโลหิต และอัตราการเต้นของหัวใจในบางชนิด ฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็วของผู้สูงวัยจึงต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เพราะอาจจะเกิดอาการหน้ามืด ตาลาย วิงเวียนศีรษะได้ แต่อาการดังกล่าวไม่ได้ส่งผลรุนแรงถึงกับทำให้หัวใจหยุดเต้น ส่วนการที่จะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนั้น เป็นผลมาจากอาการของโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าสโตรก ซึ่งหากผู้สูงอายุที่มีอาการของโรคหลอดเลือดสมอง ได้รับการรักษาภายใน 4 ชั่วโมง การรักษาจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด สามารถรักษาชีวิต ฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติได้ผลดี แต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจะกลายเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ